โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่บูธสถาบันอาหารนะคะ
ครับผม
กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ บูธของเราก็จะมีในส่วนของ มาให้บริการนะคะ ด้านอุตสาหกรรมอาหารแบบครบวงจรนะคะ ก็คือเราจะมี ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ก็คือเราจะมาในส่วนของการช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการด้านออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ของทางสถาบันอาหารนะคะ ก็คือเราจะช่วยคิดค้นสูตรค่ะ อย่างงานวันนี้นะคะ จะเป็นงานต้มยำกุ้ง เราก็จะมีช่วยทางผู้ประกอบการนะคะ คิดในส่วนของตัวสูตรผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างตัวต้มยำกุ้งกรอบนะคะ ซึ่งทำเป็นรสต้มยำแท้ 100%นะคะ เป็น original นะคะ ก็จำหน่ายแล้วนะคะ ในท้องตลาดของผู้ประกอบการวิสาหกิจนะคะค่ะ ของเราก็จะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็จะมีสูตรให้กับผู้ประกอบการนะคะ ไปใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็คือสามารถมาใช้บริการกับทางสถาบันอาหารได้ รวมถึงการนำวัตถุดิบนะคะ หรือตัวผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแล้วนะคะ มาตรวจแลบกับทางสถาบันอาหารนะคะ เรามีแลบนะคะ ที่สามารถตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์อาหารได้นะคะ แล้วก็มีการตรวจฉลากโภชนาการด้วยนะคะ ในส่วนของคุณค่าทางโภชนาการนะคะของอาหารนะคะ ทุกประเภทเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเราเป็น one stop service ด้านอุตสาหกรรมอาหารเลยค่ะ รวมถึงในส่วนของ บทบาทของทางสถาบันอาหารนะคะ ก็ช่วยยกระดับส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ ให้มีคุณภาพสูงขึ้นแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ในระบบคุณภาพโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็รวมถึงพาทางผู้ประกอบการไปออกตลาดนะคะ ในส่วนของงานอีเวนต์โรดโชว์ต่างๆนะคะ ทั้งในและต่างประเทศเลยอะค่ะ ก็คือถ้ามาที่สถาบันอาหารแล้วก็มาเลือกใช้บริการนะคะ ทุกท่านก็จะได้รับในส่วนของการบริการแบบครบวงจรเป็น one stop service ด้านอุตสาหกรรมอาหารเลยอะค่ะค่ะ ถ้าไงก็สนใจมาใช้บริการสถาบันอาหาร แล้วก็หรือมีข้อซักถามสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อผ่านช่องทาง @NFI Thailand ได้นะคะ ในส่วนของ Line OA อะค่ะ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ต้องการคำปรึกษานะคะ กับทางสถาบันอาหาร หรือเลือกใช้บริการสถาบันอาหารนะคะ สามารถติดต่อผ่านช่องทาง Line OA นะคะ @NFI Thailand นะคะ หรือติดตามผ่านเพจ Facebook ก็ได้นะคะที่ สถาบันอาหาร NFI Connect นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ เว็บไซต์สถาบันอาหารนะคะ www.nfi.or.th นะคะ แล้วท่านก็จะได้รับบริการด้านอุตสาหกรรมอาหารแบบครบวงจรที่สถาบันอาหารค่ะ
โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ